โอเค เรามาต่อข้อ 4 นะครับ ข้อนี้กำหนดให้อนุกรมเรขาคณิตนะครับ มีอัตราส่วนร่วมเป็น 3 นะครับ อัตราส่วนร่วมเป็น 3 อัตราส่วนร่วมคืออะไรครับจำได้ไหมเอ่ย อัตราส่วนร่วมก็คือ ตัว r นั่นเองใช่ไหมครับ อัตราส่วนร่วมก็คือตัว r เนาะ เพราะฉะนั้นข้อเนี้ยเรารู้แล้ว r มีค่าเป็น 3 นะครับ ต่อไปครับ ผลบวก 5 พจน์แรกเนาะมีค่าเป็น 484 นะครับผลบวก 5 พจน์แรกก็คือ s 5ใช่ไหมครับS 5มีค่าเป็น 484 เนาะ โอเค เขาถามว่าพจน์แรกใช่ไหมครับ พจน์แรกของอนุกรมเนี่ยคืออะไรเนาะก็คือ a 1นั่นเอง ถามว่า a 1เนี่ยมีค่าเท่าใดใช่ไหมครับ เราก็หามาเนาะ ก็ใช้สูตรตัวอนุกรมเรขาคณิตใช่ไหมครับ ก็คือสูตรนี้เลย สูตรข้างบนเนาะ ข้อนี้เขาให้ s 5มาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะแทน n เป็น5เนาะแทน n เป็น5เราก็จะได้เป็นอะไรครับ แทน n เป็น5ก็จะได้ แทน n เป็น5เข้าไปในสูตรเนาะn เป็น5ก็จะได้เป็น s 5ครับs 5มีค่าเท่ากับ a 1คูณ r กำลัง5เนาะลบ1หารด้วย r ลบ1ครับ โอเค เราก็แทนค่าครับในสิ่งที่เรารู้ลงไปเนาะ ก็ s 5เป็นตัวนี้เนาะ484นะครับ484มีค่าเท่ากับ a 1 a 1เป็นสิ่งที่เราต้องการหาเนาะก็ติดไว้ครับติดไว้ คูณกับ r ครับ r ก็คือ3เนาะแทนค่าเข้ามาก็เป็น3ยกกำลัง5ลบ1นะครับ หารด้วยตัวนี้ครับ r ลบ1ก็เป็น r คือ3เนาะก็เป็น3ลบ1นั่นเอง โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็คิดเลขมาเนาะค่อยๆคิดเลขครับ ก็จะได้เป็นอะไรเอ่ย484เนาะมีค่าเท่ากับ a 1 3กำลัง5ได้เท่าไหร่เอ่ยนี่เราต้องไปคิดเลขมา3กำลัง5 3กำลัง5เกิดจาก3คูณกัน5ครั้งใช่ไหมครับ โอเคเราก็คิดเลขมาเนาะ3คูณ3ได้9 3คูณ3เป็น9เนาะ9คูณ9เป็น81แล้วก็81คูณ3ครับ ก็จะได้เป็น243หรือถ้าเราจำได้เนี่ย3กำลัง5เนี่ยเป็นเลขชุดที่เชื่อให้จำเนาะถ้าเราจำได้เนี่ยเราก็ตอบได้เลย243นะครับควรจำได้เนาะถ้าจำได้มันก็จะทำโจทย์ได้เร็วครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็น243นะครับ แล้วก็ลบอีก1หารด้วย 3ลบ1ครับก็เป็น2เนาะ3ลบ1เป็น2โอเค เสร็จแล้วเราก็ เห็นว่าตัวนี้เนาะ2ใช่ไหมครับ2หารอยู่เนาะเราก็จับย้าย2เนี่ยขึ้นไปคูณใช่ไหมครับย้าย2ขึ้นไปคูณ ย้าย2ขึ้นไปคูณเนาะ ก็จะได้เป็น484คูณ2นะครับ มีค่าเท่ากับ a 1อันนี้ก็ลบกันเนาะ243ลบ1ก็จะได้เป็น242เนาะได้เป็น242เสร็จแล้วเราต้องการ a 1ใช่ไหมครับเนี่ยจบแล้วเราก็ย้าย242ย้ายไปหารเนาะ ย้าย242ไปหาร ก็ได้เป็น a 1เป็น484คูณ2หารด้วยตัวนี้ครับ242เราก็จะเห็นว่าตัวเนี้ยครับถ้าเราสังเกต242กับ484เนาะมันทำไมครับ หารกันลงตัวพอดีเลยเนาะ มันตัดกันลงตัวสวยงามพอดีเลย มันเหลือเท่าไหร่ครับ ถ้าตัดกันมาเนาะมันจะเหลือ2ครับ เพราะว่าถ้าเราดูเนาะ242คูณ2ใช่ไหมครับเนี่ย2คูณ2เป็น4เนาะ2คูณ4ก็เป็น8แล้วก็2คูณ2อีกทีก็เป็น4เนาะเนี่ยมันได้484พอดีเลยใช่ไหมครับตัดกันก็เลยได้2นั่นเอง เห็นไหมได้ประมาณนี้ครับ สวยงามถ้าข้อสอบเชื่อก็แบบนี้แหละครับคือเลขเนี่ย มันจะตัดกันลงตัวพอดีนะครับอันนี้เชื่อแต่งโจทย์เองเลยสวยงามนะครับ เสร็จแล้วเราก็2คูณ2ครับได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย จบแล้ว2คูณ2ก็ตอบ4นั่นเองข้อนี้ โอเคเนาะไม่ยากนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับข้อ4โอเค ถ้าเสร็จแล้วเราลองดูข้อที่5ครับ ต่อเนาะถ้าเสร็จแล้วมาดูข้อ5กัน ไปต่อนะครับ ข้อ5ข้อนี้ครับ ให้หาค่าของอนุกรมนี้4บวก7บวก10บวกไปเรื่อยๆครับจนถึง91หาค่าตัวนี้ครับ ก็อาจจะอนุกรมเนี่ยเรารู้ข้อมูลอะไรนะครับ ตัวแรกก่อนเนาะ4ครับ4คืออะไรเอ่ย4ก็คือพจน์แรกใช่ไหมครับพจน์แรกก็คือ a 1เนาะ พจน์แรกคือ a 1มีค่าเป็น4ต่อไปครับอันที่เรารู้ก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ91ครับ91ก็คือพจน์สุดท้ายใช่ไหมครับพจน์สุดท้ายก็คือ an เนาะเพราะฉะนั้นเรารู้ an มีค่าเป็น91นะครับ โอเค ต่อไปสิ่งที่เรารู้ต่อไปครับก็คือตัวนี้ ตัว d ใช่ไหมครับ ตัว common difference เนาะถ้าเราจับ พจน์ที่2มาลบกับพจน์ที่1ใช่ไหมครับเนี่ยจับมาลบกัน ตัว d นะครับ common difference ก็จะเกิดจาก7ลบ4เนาะ7ลบ4ก็จะได้เป็น3นั่นเองนะครับ โอเค7ลบ4เป็น3เราก็เช็คดูว่าตัวอนุกรมเนี้ยมันบวกไปทีละ3หรือเปล่า บวกไปทีละ3ไหมเราก็จะเห็นว่า จาก4เนาะบวกไป3ก็ได้7พอดีถูกต้อง จาก7บวกไป3นะครับก็ได้10พอดีก็ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอนุกรมเลขคณิตเนาะถูกต้องแล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับเราต้องการหาผลบวกใช่ไหมของก้อนนี้ เธอตั้งชื่อแล้วกันเนาะให้เป็น Sn ครับ ตั้งชื่อให้เป็น Sn ประเด็นของข้อนี้คือเราต้องหาตัวอะไรครับ หาตัว n มาให้ได้เนาะถ้าเรารู้ตัว n เนี่ยเราก็จะไปแทนค่าในสูตรตัว อนุกรมเลขคณิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเชอไป copy สูตรมาก่อนให้เราเห็นภาพ เผื่อบางคนยังจำสูตรไม่ค่อยแม่นเนาะเราต้องไปจำให้แม่นนะครับ ก๊อปจากข้อนี้เนาะ ก๊อปมาวาง ให้เราเห็น โอเค ปึ๊บ ประเด็นคือเราต้องหา n ให้ได้เนาะเราจะหา n ยังไงครับ เราเห็นว่าข้อนี้เรามี an เท่ากับ91เนาะเนี่ยครับ เราจะใช้สูตรตัวนี้ ลำดับเลขคณิตครับในการหาตัว n นั่นเอง ลองดูเนาะเรามาดู เธอเขียนสูตรก่อนเนาะจากตัวนี้ครับ จาก an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1 d นะครับ เธอก็ใช้สูตรนี้ เรารู้เนาะแทนค่า an เป็น91ก็ได้ตัวนี้เป็น91นะครับ เท่ากับ a 1 a 1เป็น4เนาะ ก็จะได้ตัวนี้เป็น4บวกกับ n ลบ1n เราไม่รู้เนาะต้องการหาก็ติดไว้นะครับ คูณกับ d d เป็น3นะครับd เป็น3โอเค ก็ย้ายข้างคิดเลขครับ เราก็ย้าย4เนาะ4บวกอยู่เราก็ย้ายไปลบนะครับก็เป็น91ลบ4เนาะมีค่าเท่ากับ ตรงนี้เชื่อขอเอา3ขึ้นก่อนนะเอา3ขึ้นมาก่อน ได้เป็น3คูณกับ n ลบ1นะครับ ก็ลบเลขมา91ลบ4ครับเป็น87นะครับมีค่าเท่ากับ3คูณกับ n ลบ1เสร็จแล้วครับ เราเห็นว่า3คูณอยู่เนาะเจ้าก็ย้าย3เนี่ยไปหารย้าย3ไปหารเป็น87หาร3เท่ากับ n ลบ1โอเคแล้วเราก็ไปหารเลขมาครับเนี่ย87หารด้วย3ครับเหลือเท่าไหร่เอ่ย คิดเลขมา ใครคิดเลขไม่คล่องไหมเราลองดู ตั้งหารยาวให้ดูครับเนี่ย3หาร8ได้กี่ครั้งเอ่ย3หาร8ได้2ครั้งเนาะแล้วก็2คูณ3เป็น6นั่นเองจับมาลบกันเป็น8ลบ6ได้2ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ดึง7ลงมาเนาะดึง7ลงมา แล้วก็3หาร27ได้9ครั้งเนาะ ก็9คูณ3ก็เป็น27พอดีนะครับเนี่ยลบกันก็เศษ0เนาะ เพราะฉะนั้นจะได้เป็น29นั่นเองนะครับสำหรับผลลัพธ์ตัวนี้29เท่ากับ n ลบ1นะครับ โอเคเนาะ เสร็จแล้ว เราก็แก้สมการครับแก้สมการหาค่า n มาก็ย้ายครับ จากลบ1ก็ย้ายมาบวกเนาะกลายเป็น n เท่ากับ29บวก1เพราะฉะนั้น n ก็จะเป็น30นั่นเองข้อนี้ เราได้แล้ว n เป็น30โอเคเนาะใน n เป็น30แล้วทีนี้ก็ เราก็สามารถหาตัวนี้ได้แล้วใช่ไหมครับผลบวก ก็คือแทน n เป็น30ลงไปก็คือเขาถาม s 30นั่นเองนะครับ โอเค ต่อตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้น s 30มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ เราก็แทนค่าในสูตรครับสูตรไหนเอ่ย ถ้าง่ายก็คือข้อแรกครับ สูตรแรกเลยเพราะว่าข้อเนี้ยเรารู้ an เนาะ แทนสูตรแรกง่ายกว่าเนาะสูตรมันสั้นดี ก็จะได้เป็นn เป็น30ใช่ไหมครับตรงไหนมี n ก็แทนเป็น30ทั้งหมด ก็จะเป็น30ส่วน2เนาะ คูณกับ a 1บวก a 30ก็2ตัด30เนาะก็จะเหลือ15ครับ เป็น15คูณ a 1 a 1มีค่าเป็น4นะครับเนี่ยแทนค่าเข้ามา บวกกับ a 30ก็คือโปรสุดท้ายเนาะก็คือ91นั่นเอง91ก็จะเป็น15คูณกับ95เนาะ ก็จะได้เท่าไหร่ครับคิดเลขมาจบแล้ว เชอแยกแล้วกันเนาะแบบนี้95เชอแยกเป็น90บวก5ครับเราใช้สมบัติการแจกแจงเนาะ กระจาย15เข้าไปก็คิดเลขมา ก็ ตัวแรกก่อนเนาะ15คูณ90 15คูณ90มันมี0อยู่เนาะก็เติม0ไปตัวหนึ่งแล้วเราก็เอา9คูณกับ15ครับ9คูณ15 9 5 45เนาะทด4แล้วก็9คูณ1เป็น9เนาะ9บวก4เนาะข้างบนก็เป็น13นั่นเองก็เลยได้เป็น135นะครับได้135เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ทั้งหมดก็เลยได้เป็น1,350นะครับ ก้อนนี้1,350บวกกับก้อนที่2ครับกระจายเข้าไป15คูณ5ครับ15คูณ5ก็เป็น5คูณ5ครับได้25เนาะทด2 5คูณ1ก็เป็น5เนาะ5บวกอีก2เป็น7ได้เป็น75 เราก็คิดเลขมาจบแล้ว เป็น2ตัวนี้บวกกันครับ 1,350 บวก 75 ก็จะได้เป็น 1,425 นั่นเองครับข้อนี้นี่คือคำตอบครับ โอเคเนาะ น่าจะพอได้นะครับไม่ยาก สำหรับข้อนี้ โอเค ถ้าเสร็จแล้วลองดูข้อต่อไปนะครับ ไปเสร็จแล้วเดี๋ยวลองดูข้อต่อไปเลย โอเคนะครับเดี๋ยวต่อเนาะ ข้อที่6ข้อที่6ครับ ข้อนี้เขาถามว่าอนุกรมเนี่ยครับ ตัวเนี้ยเศษส่วนตัวเนี้ย เป็นอนุกรมเลขคณิตหรืออนุกรมเรขาคณิตแล้วก็เพราะอะไรด้วยนะ เราลองดูข้อนี้ ข้อนี้จริงๆไม่ยากครับถ้าเราสังเกตเนี่ยเราดูเนาะ ดูที่ตัวส่วนก็ได้ครับ4 12 36แล้วก็108เนี่ยมันน่าจะเป็นอนุกรมอะไร มันค่อนข้างกระโดดเลยเนาะตัวเลขเนี่ย มันน่าจะจับมาหารกันแล้วมันเท่ากันพอดีเนาะมันน่าจะเป็น อนุกรมเรขาคณิตไหม ก็น่าจะใช่ตัวนี้เนาะเป็นอนุกรมเลขา เพราะอะไรลองมาตรวจสอบกัน ก็เราก็หาตัวนี้มาครับตัว อัตราส่วนร่วมเนาะตัว common ratio ตัว R นะครับ ตัว R เนี่ยเกิดจาก ให้เราเอาพจน์ที่2เนาะหารพจน์ที่1ครับ ก็คือ1ส่วน12หาร1ส่วน4นั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ เอา1ส่วน4เนี่ยมันเป็นเศษส่วนซ้อนใช่ไหม เราก็1ส่วน4ตัวเนี้ย ย้ายขึ้นไปคูณครับแล้วเราก็กลับส่วนเป็นเศษกลับเศษเป็นส่วนเนาะก็จะได้เป็น มีค่าเท่ากับ1ส่วน12คูณกับเนี่ยกลับเศษส่วนเนาะกลายเป็น4หารด้วย1นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดเลขมา4ตัด12ก็จะเหลือ3นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลืออะไรครับ1ส่วน3นั่นเองเนาะเหลือ1ส่วน3เพราะฉะนั้นเราได้แล้วตัว r เป็น1ส่วน3นะครับ เราก็ดูว่าตัวอนุกรมเนี่ยมันคูณทีละ1ส่วน3หรือเปล่า ถ้าใช่ก็แสดงว่าเป็น ตัว อนุกรมเรขาคณิตเนาะ เราก็เช็คดู จาก1ส่วน4ครับคูณ1ส่วน3ดูซิได้อะไร เนี่ย1คูณ1ใช่ไหมครับก็ได้1แล้วก็4คูณ3เป็น12ใช่ครับตัวนี้ได้1ส่วน12พอดี ต่อไปครับ1ส่วน12คูณ1ส่วน3เนาะ นี่1คูณ1ก็เป็น1ครับ แล้วก็12คูณ3เป็น36ก็ใช่อีก โอเค ต่อไปก็1ส่วน36คูณกับ1ส่วน3นี่ก็จะได้1คูณ1เป็น1เนาะ แล้วก็36คูณ3ก็ได้เป็น108นะครับเนี่ยก็ได้108พอดี1ส่วน108เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราเช็คแล้วมันคูณทีละ1ส่วน3นะครับ แสดงว่าเป็น ตัวอนุกรมเรขาคณิตนั่นเองนะครับ ข้อนี้ก็ต่อไปครับ ข้อนี้ ต่อไปว่าเป็น อนุกรมเรขาคณิตแล้วก็ให้เหตุผลไปว่าเพราะอะไร เพราะอะไรครับ เป็นอนุกรมเรขาคณิตเพราะ เราหา r มาเนาะ r มีค่าเป็น1ส่วน3นั่นเองจบ โอเคเนาะพอได้ไหมประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นตัวเลขคณิตก็เราก็ต้องหาตัว d ใช่ไหม หาตัว d กลับมาลบกัน ว่ามันเท่ากันไหม แต่ข้อนี้ไม่ใช่แน่นอนเนาะข้อนี้เป็นเลขาครับ โอเค ถ้าเสร็จแล้วลองดูข้อ7ครับ เป็นโจทย์ต่อเนื่องกัน ก็คือโจทย์ข้อเดิมเลย แต่ข้อนี้ให้หาค่าครับ หาค่าของอนุกรมนี้ ซึ่งข้อนี้อนุญาตครับ ให้ตอบติดเลขยกกำลังได้เดี๋ยวเราลองดูเนาะ ตอบติดเลขยกกำลังได้ โอเค ลองดูครับ ลองดู ทำยังไงดีครับ ก็มันเป็นอนุกรมเรขาคณิตเนาะ เราแอบหามาแล้ว เรารู้จากข้อนี้แล้วใช่ไหม ข้อ6ก็คือ r มีค่าเป็น1ส่วน3r เป็น1ส่วน3แล้วเรารู้อะไรอีก ตัวนี้ใช่ไหมครับ พจน์แรกเนาะ พจน์แรกก็คือ1ส่วน4นั่นเองa 1 a 1เป็น1ส่วน4โอเค แล้วก็รู้อะไรอีกครับ ชัดเจน เนี่ย บวกกันกี่ตัวเอ่ย 4ตัวเองเนาะบวกกัน4ตัวก็คือตัว n ใช่ไหมครับ n มีค่าเป็น4เรียบร้อย แล้วเชอร์ก็ให้ตัวเนี้ยเป็น sn ครับ เพราะฉะนั้นข้อเนี้ยเราต้องการหา s4 นั่นเองเนาะ s4 เพราะว่า n ของเราเป็น4บวกกัน4ตัว เราก็จะใช้สูตรตัวอนุกรมเรขาคณิตเนาะเชอร์ copy สูตรมาเผื่อใครยังจำไม่แม่น ต้องไปฝึกจำให้แม่นเนาะ เขียนบ่อยๆครับ เดี๋ยวก็จำได้ โอเค ลองดูครับ ทำยังไงดี ก็แทนค่าในสูตรเลยครับ ไม่ยากS4 ใช่ไหมครับS4 สิ่งที่เราต้องการ เท่ากับ a 1 a 1เป็น1ส่วน4เนาะแทนค่าเข้ามา1ส่วน4คูณกับ r r เป็น1ส่วน3เนาะเป็น1ส่วน3 ทั้งหมดยกกำลังเท่าไหร่ครับ n เป็น4เนาะ n เป็น4ก็ลบ1นะครับ ด้วยตัวนี้ r เป็น1ส่วน3เนาะ1ส่วน3แล้วก็ลบอีก1โอเคครับ ข้อนี้ให้ตอบติดเลขกำลังได้เลยครับ ถ้าเราทำมาถึงตรงนี้เชื่อก็โอเคแล้วครับเนี่ย ไม่จำเป็นต้องทำต่อแล้วนะครับเชื่อแค่วัดว่าเรา จำสูตรได้หรือเปล่าครับ ใช้สูตรเป็นไหมเอาแค่นี้ก็พอแล้วครับ โอเคเนาะ แบบนี้เองแค่นี้แทนค่าธรรมดานะครับ โอเคเนาะ โอเค